โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มาดูเจ้าตัว Army R31 นะครับผมตัวนี้เป็นประกับพลาสติกนะนี่เปิดราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ พร้อมเล่น 1,700 บาท1,400ถูกละ 1,700 บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับผมให้ดูสภาพตัวปืนนะครับ ตัวปืนเนี่ยจริงๆสีเขาลอกมาแล้วเจ้าของเดิมเขาพ่นสีทับ นะครับ คือไม่มีการลอกสีใดๆเลย คือพ่นทับไปเลยนะครับ ก็จะได้เห็นรอยของ สีที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับนะอันนี้ผมพูดตามตรงแล้วผมไม่มีการแก้สีนะครับผมขายตามสภาพแต่ถามว่าสวยไหมผมว่าก็พอได้อยู่ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องสีไม่สวย สีไม่ตรงสเปคก็ท่านก็ส่งหาร้านทำได้นะครับผมสีอาจจะไม่ได้สวยมากท่อในเป็นสีเงินนะครับเนี่ยเป็นงานพ่นทั้งตัวนะครับผมไอ้ท่อนอกขออภัยนะผมก็จะลอกตามมือตามอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ นะครับนะ แมกกาซีนนะครับแมกกาซีนถือว่าสภาพดีนะครับผมนะแมกกาซีนสภาพดีมากเลยนะครับมีแค่ตัวปืนที่สภาพไม่ค่อยดีนะฮะฉีดซิลิโคนนะครับ ฉีด แล้วก็ฉีด มา โอเคนะครับ เช็ดสักนิดนึงนะฮะอย่าไปฉีดตรงนี้นะตรงนี้ยังถือว่าเป็นของดีอยู่นะครับเพราะว่ามันเลอะน้ำมันแล้วเนี่ยลูกเราเปียกน้ำมันเวลายิงมันจะลื่นนะครับแล้วทำให้เวลาเรายิงเนี่ยมันจะปลิ้นง่ายนะครับเหมือนลูกปืนจะไม่แม่นแล้วกันไม่ใช่ปลิ้นง่ายขออภัยนะครับนะ นะครับดูตัวปืนไปแล้วเนาะเราดูข้างในกันนะครับส่วนเจ้าตัวปืนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะตัวปืนเนี่ยผมล้างลำกล้องหมดแล้วนะครับพวกท่อในเนี่ยต้องล้างนะ ถ้าท่านไม่ล้างเนี่ยเตรียมตัวเลยครับถ้าเกิดมีสิ่งสกปรกคือปืนใครไม่แม่นนะอันดับแรกนะยกเว้นคนที่ใช้ลูกแก้วหรือลูกเหล็กยิงนะครับท่านใดเป็นปืนเดิมเนี่ยแล้วไม่เคยยิงลูกแก้วเหล็กเลยเนี่ยแล้วมีอาการลูกยิงเพี้ยนออกซ้ายออกขวาลูกไม่ค่อยแม่นนะครับแนะนำว่าล้างท่อในโดยการใช้กระดาษทิชชู่นะครับพันกับตัว แส้ทำความสะอาดนะครับให้ใช้แบบนี้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ล้างลำกล้องเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือปืนเรามันยิงไม่แม่นนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมต้องพยายามล้างลำกล้องนานๆทีไม่ต้องบ่อยนะครับนานๆทีโดยใช้วิธีใช้ลอนสันนะครับเอาแค่หมาดๆทะลวงเข้าไปไม่ต้องถึงเขาเรียกอะไรไม่ต้องถึงท่อด้านใน นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแต่ผมไม่ได้เอานี่มาแต่ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับนะเพราะว่าจะได้เห็นภาพกันอย่างง่ายๆเพราะทุกตัวเนี่ยผมล้างลำกล้องนะครับเพราะว่าผมต้องเทสยิงตั้ง hop ต่างๆนะครับถ้าไม่ตั้ง hop เนี่ยก็เดี๋ยวมันยิงเพี้ยนนะครับเอาเครื่องแขวนสไลด์ออก นะครับดึงสไลด์ออกมานะฮะภายในก็ยิงมาพอสมควรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าจะล้างลำกล้องนะครับก็ถอดนี้ออกก่อนนะครับ ล้างท่อในนะครับขออภัยนะฮะ ปึ๊บ ถอด โหนี่ก็พ่นสีทับมาเลยนะครับเนี่ย เพราะตอนแรกผมไม่ได้ดูนะฮะ ใช้งัดนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความเขาพ่นสีทับเนาะเขาไม่ได้ให้นี่มา อาการนี้คือไม่ใช่พ่นสีทับเล็บสียังไม่ทันแห้งครับแล้วเขาประกอบมันก็เลยติดเหมือนกาวนิดนึงนะครับ แต่พอออกแล้วก็ออกเลยนะ อ่ะออกมาก่อนนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นแส้ทำความสะอาดท่านหาซื้อตาม Shopee Lazada ก็ได้ผมเหลือไม่ผมไม่น่าจะมีแล้วมั้งนะครับผมเหลือแค่ผมใช้ประมาณอัน2อันครับสั้นอันยาวอัน นะผมก็หักไปบ้างแล้วนะครับก็ถ้าสมมุติมันเป็นแส้ทำความสะอาดมันจะมีตัวรูคล้ายๆรูร้อยเจ้าตัวผ้านะครับนะร้อยเข้าไปปุ๊บผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ไม่ต้องหนามากนะครับแล้วก็ใช้ลอนสันบีบนิดๆนะครับแล้วก็ทะลวงเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับแต่ด้วยความที่ลอนสันมันโดนยางฮอปไม่ได้เราก็ พอยัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะแหย่ปลายหัวมันจะโผล่มานิดนึงประมาณนี้ นะครับเห็นไหมมันจะโผล่ประมาณนี้เพราะมันจะติดกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่จะไปติดฮอปนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะติดแถวๆใกล้ๆเรือนฮอปใกล้ๆฮอปด้านในยางฮอปนะครับขออภัยนะฮะใกล้ๆยางฮอปพอเราทะลวงเสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับเวลาเอาเข้าท่านพยายามหมุนแบบนี้นะครับหมุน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 นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันเก็บพวกสิ่งสกปรกนะครับแล้วพอเราดึงออกปุ๊บนะครับพอดึงออกเสร็จแล้วเราใช้วิธีการอีกอันนึงคือเอากระดาษเอาเปลี่ยนทิชชู่ใหม่นะครับให้ใช้ทิชชู่ที่สะอาดแล้วก็ทะลวงเข้าไปอีกทีแล้วก็หมุนแล้วทีเนี้ยเราหมุนให้มันเกินมาทบจนถึงยางฮอปแล้วก็หมุนออกเพื่อที่จะเก็บเศษที่มันเราดันเข้าไปเนี่ยแล้วติดแถวยางฮอปนะครับแล้วก็ลูดออกนะครับผมนะ ลำกล้องเนี่ยในความตามความรู้สึกผมนะใช้คำว่า ประมาณถ้าเรายิงบ่อยๆประมาณสัก 1-2 อาทิตย์ล้างทีหนึ่งนะครับนะใช้คำว่า 1-2 อาทิตย์ล้างทีหนึ่งนะครับ อ่ะแต่เนี่ยคือผมล้างหมดแล้วเพราะว่าผมต้องตั้งฮอปนะครับถ้าไม่ตั้งฮอปผมก็ไม่รู้ว่า คือ ถ้าปืนยิงหนักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหานะคือลำกล้องไม่สะอาดยิงลูกออกซ้ายออกขวาผมเลยตัดปัญหาโดยการ ล้างมันทุกกระบอกแล้วครับไม่ต้องส่องดูแค่ว่ามันเกลี้ยงไหมเงาไหมนะครับท่านก็ลองส่องดูนะถ้าเกิดมันเลอะเอาง่ายคือก่อนจะล้าง ท่านก็เอาดึงมาปุ๊บแล้วท่านก็ส่องเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับแล้วดูว่าถ้าเกิดมันเป็นเงาสะท้อนแสงเนี่ย เงาสะท้อนแสงนั่นคือล้างสะอาดแล้วนะครับแต่ถ้ายังมีแบบ ฝุ่นๆเคอะๆไม่เงานะครับ ก็ล้างใหม่ให้มันเงา นะครับผมยกเว้นอาจจะเป็นคราบขี้เกลือนะครับเพราะด้วยความที่เป็นท่อเหลืองทองเหลืองเนี่ยโอกาสมีขี้เกลือได้เหมือนกันถ้าเราเก็บไม่ดีนะครับไปเก็บในที่ที่ชื้นๆนะครับนะแต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับปกติแต่แค่ลูกอาจจะเบี้ยวๆบ้างอาจจะออกซ้ายนิดขวาหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าคนไม่ได้ซีเรียส นะครับอ่ะอันนี้ก็นี้ถอดมาฉีดซิลิโคนนะครับ ถ้าบีบีกันใครยิงไม่แม่นนะครับแนะนำว่า ล้างก่อนนะครับล้างลำกล้องก่อนนะครับเพื่อเช็ค test ถ้าในกรณีท่านเอาไปยิงลูกแก้วลูกเหล็กบอกเลยว่า ชี้หายครับ เพราะต่อให้ท่านล้างให้เกลี้ยงยังไงมันก็ไม่แม่นเพราะว่าท่อในของพวกท่าน กระจุยไปแล้วนะครับ นะกระจุยที่ในฐานะที่เรียกว่ามันพังนั่นแหละพูดกันง่ายๆนะครับผม ต่อให้ล้างให้เกลี้ยงยังไงมันก็เบี้ยวอยู่ดีเพราะว่ามันพังไปแล้ว นะครับ ทางเดียวคือต้องเปลี่ยนท่อนะ อย่าไปสรรหาใช้ลูกแก้วลูกเหล็กกันนะครับเพราะว่า ท่อบีบีกันโดย standard เนี่ยจะใช้เป็นทองเหลืองนะครับพอเวลาเรายิงบ่อยๆเข้าเกิดอาการโขก ของลูกพอโขกไปโขกมาลำกล้องเบี้ยวพอเบี้ยวปุ๊บก็เรียบร้อยครับ ปืนเราก็จะยิงเบี้ยวนะครับออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างบางทีลูกติดในลำกล้อง2ลูก3ลูกนะครับก็เคยเจอมาแล้วนะแต่กรณีแบบลูกติดเนี่ยไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับนานๆเจอทีนะครับผม แล้วประเด็นคือลูกแล้วเป็นลูกเหล็กเนี่ยผมบอกเลยโคตรอันตรายนะครับ อาจทำให้ปืนของท่านเสียหายหรือพังได้นั่นเองนะฮะ เชื่อผมว่าใช้ลูกเซรามิกธรรมดาก็พอครับไม่ต้องไปใช้ลูกแก้วลูกเหล็กให้มัน ปืนพังนะครับนะ สุดท้ายแล้วก็ เล่นธรรมดาดีสุดนะครับ ไม่ต้องไปเล่นให้มันแบบ อะไรนะดันทุลังให้มันพังแล้วก็ค่อยมาซ่อมทีหลังเนาะนะครับปืนบีบีกันอ่ะมันพังอยู่แล้วผมพูดเมื่อกี่คลิปนะครับพูดบ่อยมากว่าบีบีกันมันพังอยู่แล้วแต่ที่ว่าท่านจะดูแลมันได้ดีแค่ไหนนะครับนะ เรายิ่งดูแลดีเท่าไหร่ปืนมันก็อยู่กับเราได้นานนะครับโดยไม่ต้องซ่อมหรือท่านใดแบบไม่ค่อยได้ดูยกเว้นสายเก็บแล้วกันสายเก็บเนี่ยถ้าเกิดอยากจะมายิงเล่นนะครับผมก็แนะนำว่าทุกๆนะครับใช้คำว่าถ้าเป็นปืนแก๊สนะทุกๆ1เดือนนะครับนะ1เดือนก็มาฉีดซิลิโคนนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ลงจระบีขาวไปแล้วเมื่อกี้ใส่ข้าวนะครับลงจระบีขาวไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่สไลด์กลับไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราลงสารหล่อลื่นแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะอุ้ยลื่นๆนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตัวคันแขวนสไลด์นะครับ เอ้ยใส่ไม่ตรงล็อกนะครับ ขออภัยนะฮะ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมานิดนึง ให้ตรงรูนิดนึงนะครับแล้วก็กระแทกเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ผ้าเช็ดนะครับ ใครที่เป็นสายเก็บนะครับถ้าอยากให้ปืนท่านยิงได้หรือบีบีกันท่านยิงได้เนี่ยก็แนะนำว่าสักเดือนหนึ่งนะครับเอามาฉีดซิลิโคนตรงแม็กตรง โครงสูบด้านในนะครับโครงสูบด้านในตรงไหนเนี่ยผมแนะนำอีกทีนึงนะฮะ ก็คือนะครับให้ดึงสไลด์ถอยหลังลงถ้าท่านขี้เกียจถอดเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ปืนท่านไม่ได้ยิงบ่อยท่านก็ฉีดซิลิโคนเข้าไปแค่ใต้โครงสูบด้านบนตรงเนี้ยฉีดสักปื้ดใหญ่ๆฉีดอย่างเงี้ยทำให้ดูนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับปืดหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยแค่นี้แล้วท่านก็เก็บนะครับนะพอท่านเก็บเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็มาฉีดตรงแม็กเหมือนที่ผมแนะนำยางปากแม็กนะครับฉีดวาล์วเติมวาล์วจ่ายฉีดทั้งหมดแล้วก็คาแก๊สไปนิดนึงนะครับสายเก็บนะเพราะว่า O-ring จะได้ไม่เสื่อมสภาพไวเพราะบางทีเราอยากจะเอามานานๆเอามายิงเล่นสักทีเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับต่อให้เป็นสายเก็บเราก็ต้องดูแลนะไม่ใช่วางอย่างเดียวนะครับวางอย่างเดียวเนี่ยปืนแก๊สเนี่ยตัวปัญหาเลยนะครับถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นกันถ้าเป็นพวกไฟฟ้าปืนยาวนะปัญหาที่เจอนะครับก็มีอยู่อย่างเดียวเท่าที่ผมเห็นก็คือO-ring ที่เป็นห้องสูบนะครับเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับมีแค่นั้นนะฮะโอเคนะครับมาดูระบบนะครับตอนแรกลืมดูระบบ safe นะครับ กด safe หลังอ่อน ลั่นไกใช้ได้นะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็ ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว R31 นะครับผมนะตัวนี้คืออย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันพ่นสีมาเนาะนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสว่ามันจะลอกจะล่อนไม่สวยไงก็ยิงได้ก็โอเคเนาะ นะครับอัดแก๊สนะฮะ เล็งรูแป๊บ กดค้างไปเลยครับ6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็ค่อยปล่อย ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ใช้ speed load นะครับผม เกี่ยวแล้วโหลดลูกลงไปนะครับ ตัวนี้191จะเป็นอะไรที่โหลดค่อนข้างยากนะครับแนะนำว่าใช้ speed load แล้วก็กดเอาง่ายกว่าเพราะว่า ตัวช่องใส่ลูกเขาเนี่ยมันก็กว้างแหละแต่ข้อเสียคือ ตัวลิ้นเกี่ยวนะครับมันจะไปเกี่ยวลึกนะครับมันไม่ได้เกี่ยวตื้นไอตัวลิ้นดันลูกเขายาวนะครับเห็นไหม ยาวนะต้องใช้มือกรอกนะครับแล้ว speed load ช่วยแบบนี้นะครับ นะ โอเคใส่ลูกแล้วนะครับอัดแก๊สแล้วนะ แต่แก๊สมันกระป๋องเบาๆนิดนึงไม่รู้มันก็น่าจะใกล้หมดแต่ถ้าแรงดันตกเดี๋ยวผมก็หยิบ กระป๋องใหม่มานะครับ ดูความแรงนะครับผม306 352 340นะครับความแรงถือว่า เยอะนะครับนะ บางคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปืนทั้งที่บางตัวเนี่ย ค่ายมันเหมือนกันนะครับค่ายเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ทำไมความแรงไม่เหมือนกันนะครับเกิดจากการ setting ที่โรงงานล้วนๆเลยครับเพราะบางตัวอาจจะใส่ O-ring เขาเรียกว่า O-ring มาตรฐานที่เขาผลิตออกมาเนี่ยบางทีเดิมโรงงานมันผลิตมาในจำนวนเยอะมันอาจจะมีผิดพลาดเรื่องขนาดทำให้ความแรงมันเพี้ยนได้นะครับนะหลายคนอาจจะงงว่าแบบเอ๊ะทำไมปืนเดิมโรงงานแต่ความแรงมันเพี้ยนแต่งมาหรือเปล่าบางทีเขาไม่ได้แต่งหรอกแต่อยู่ที่โรงงานผลิตไซส์ O-ring ที่เขาใช้ดันแก๊สอาจจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันผลิตมาจำนวนที่เยอะนะครับอาจจะหลุด QC มาบ้างแต่ถามว่าข้อดีของปืนแรงมีไหมก็มีครับปืนแรงมันดีแต่ข้อเสียคือแรงดันที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าทำให้ recoil ปืนมันหนักขึ้นปืนก็จะรับภาระนะเราก็ต้องเล่น safe safe นิดนึงกับไอ้ตระกูลความแรงขนาดนี้นะฮะโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับมาดูความแม่นยำนะครับกับเจ้าตัว R31 นะครับ Army นะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเช็คก่อน safe ลงนะครับเมื่อกี้ขึ้น safe ไว้นะครับ ระยะ15 เมตรนะครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับผมโอเคต่อไปดูระยะ10 เมตรกันนะครับ โอเคมาเป้า10 เซนและ20 เซนนะครับระยะ10 เมตรนะครับผม โอเค ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกนะครับเราแม็กออกก่อนเลย นะครับเอาแม็กออกแล้วนะครับผมอันดับต่อไปใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังนะครับ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จขอไป นะฮะ <coughs> เอาไป ครับ เนื่องจากให้ใช้วิธีนี้นะครับให้ใช้วิธีการดึงสไลด์ไม่ให้ใช้วิธีการตบคันแขวนนะครับอธิบายบ่อยมากเราก็จะอธิบายกันต่อไปเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือการคันแขวนสไลด์สึกแตกหักนะครับส่วนใหญ่จะแตก นั่นคือเรื่องใหญ่นะครับสึกไม่เท่าไหร่มันยิงลูกหมดสไลด์ไม่แขวนก็ไม่ใช่ปัญหามันก็คือยิงได้นะครับแต่บางคนอาจจะซีเรียสถึงว่ามันยิงแล้วมันไม่แขวนนะมันขัดใจอ่ะเราต้องใช้วิธีนี้ในการ save นะครับโดยการดึงสไลด์ถอยหลังเพื่อให้เจ้าตัวคันแขวนเนี่ยมันปลดตัวมันเองถ้ามันไม่ปลดตัวมันเองนะครับส่วนใหญ่จะเป็น19กับ1911กับไฮคาปานะครับก็คือดึงปลดปล่อยลั่นไกนะครับ ให้วิธีง่ายๆแบบนี้ดีที่สุดเพราะว่าไม่งั้นสไลด์แตกนะนั่นคือปัญหาใหญ่ของเจ้าตัวสไลด์ นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสแตกเพราะเราใช้แก๊สแรงไหม มี นะครับเราก็เลือกใช้แก๊สตามสภาพอากาศถ้าช่วงไหนอากาศร้อนนะครับถ้าเป็นพวกสไลด์โลหะเนี่ย drop มาเหลือสัก ET 1000ก็พอนะครับแต่ถ้าช่วงในอากาศเย็นนะครับเหมือนช่วงฝนตกหรือว่าช่วงหน้าหนาวเราถ้าเป็นสไลด์โลหะเนี่ยเราก็ควรอัปเกรดมาเป็นเจ้าตัว12กิโลก็ได้นะครับเจ้าของกำลังมีเข้ามาแล้วนะครับมีของแล้วนะครับ นะฮะ เผื่อท่านใดจะสนใจนะครับเพราะว่าเล่นตามสภาพอากาศเนาะถ้าเปลี่ยนจาก ET 1000ช่วงไหนอากาศเย็นนะครับให้เปลี่ยนใช้เจ้าตัว12กิโลถ้าช่วงไหนอากาศร้อนนะให้เปลี่ยนใช้10กิโลแนะนำว่าควรซื้อติดไว้ทั้ง2แบบนะครับถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยจะมีปัญหาได้พวกกับปืนสไลด์โลหะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกตัว อะไรนะเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมนึกก่อนพวกตัว ไอ้นี่ขออภัยนะมาลุยนะครับส่วนใหญ่ก็แก๊ส9กิโลของเขาก็รอดทุกสภาพอากาศนะครับไม่ต้องซีเรียสนะแต่พวกสไลด์โลหะอาจจะต้องอัปเกรดแก๊สนิดนึงถ้าช่วงอากาศเย็นนะฮะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา LINE @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ